สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันเรื่องเทคนิคเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีทั้งคลิปสอนเลข เอกสารต่างๆ หัวข้อหลักที่น่าสนใจมากคือการใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาลองสกัดหลักการสำคัญสำคัญดูนะคะ ว่าวิธีคิดที่ง่ายที่สุดที่จะเอาไปใช้ได้เร็วๆเนี่ย มันเป็นยังไง จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีลองมาดูกันค่ะ
ครับผม เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยไหมครับ เศษหนึ่งส่วนสองเราก็คุ้นๆกันอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือเศษส่วนอื่นที่มันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองด้วย อย่างในคลิปก็มีตัวอย่างไข่ต้มใช่ไหมครับ ถ้าแบ่งไข่หนึ่งฟองเป็น สี่ ส่วน หยิบมา สอง ส่วน ก็คือเศษสองส่วนสี่
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง
ใช่ค่ะ หลักการสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่เห็นตรงกันในทุกแหล่งข้อมูล ก็คือเศษส่วนที่มันจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองได้เนี่ย ตัวเศษหรือเลขข้างบนนะคะ ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนพอดีเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเศษสามส่วนหก สี่ส่วนแปดหรือห้าส่วนสิบ พวกนี้ก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองหมดเลย
เก้า หรือ สิบห้า จะหาครึ่งหนึ่งของมันยังไง ในคลิปเหมือนจะมีวิธีอธิบายอยู่นะครับ
มีค่ะ มีหลายวิธีเลยค่ะ บางทีก็ใช้การแบ่งกลุ่ม หรือใช้รูปภาพช่วย ซึ่งเอ่อคำตอบมันจะออกมาเป็นจำนวนคละค่ะ
อ๋อจำนวนคละ
เช่น ครึ่งของ สาม ก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งของ เก้า ก็เป็น สี่เศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้ค่ะ
ครับ
จุดสำคัญคือ พอเรานึกภาพครึ่งหนึ่งของตัวส่วนออกแล้วเนี่ย ถึงมันจะเป็นเลขคี่ก็ตาม เราก็เอาไปเทียบกับตัวเศษได้เลย ตามกฎที่เรากำลังจะคุยกันค่ะ
อ๋อ ครับ แสดงว่าการรู้ค่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนนี่สำคัญมากเลย
ถูกต้องค่ะสำคัญมาก ๆ พอเรารู้ค่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแล้วนะคะ ทีนี้การจะเปรียบเทียบเศษส่วนตัวไหนก็ตาม กลับเศษหนึ่งส่วนสองก็ไม่ยากแล้วค่ะ มีกฎง่าย ๆ เลย สรุปได้ สาม ข้อนะคะ ข้อแรก ถ้าตัวเศษมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน เศษส่วนนั้นก็จะน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
ครับ ตัวอย่างเช่น เศษสามส่วนแปดครึ่งของ แปด คือ สี่
ใช่ค่ะ
สาม น้อยกว่า สี่ ก็เลยน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง
ถูกต้องค่ะ ข้อ สอง นะคะ ถ้าตัวเศษเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวส่วนพอดี
อือหือ
อันนี้ก็ง่ายเลยคือเศษส่วนนั้นเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
เช่น เศษเจ็ดส่วนสิบสี่ ครึ่งของ สิบสี่ คือ เจ็ด เท่ากันพอดีเป๊ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง
ครับผม
ส่วนข้อสุดท้ายข้อ สาม ถ้าตัวเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน
มากกว่า
เศษส่วนนั้นก็จะ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
อย่างเช่น เศษเก้าส่วนสิบหก ครึ่งของ สิบหก คือ แปด
ค่ะ
แต่เศษมันคือ เก้า ซึ่งมากกว่า แปด
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเศษเก้าส่วนสิบหก ก็ต้องมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการมีแค่นี้เอง
โห หลักการนี้ดูมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าเลขมันเอ่อซับซ้อนขึ้นหน่อย อย่างตัวอย่างที่เห็นในหลาย ๆ คลิปเลย คือให้เทียบเศษเก้าส่วนสิบสี่ กับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ แบบนี้ยังใช้หลักเศษหนึ่งส่วนสองช่วยได้จริงไหมครับ ดูมันก็แบบว่า ตัดสินยากเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ดูเศษเก้าส่วนสิบสี่ก่อนนะคะ ครึ่งของ สิบสี่ คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ
ครับเจ็ด
แต่ตัวเศษมันคือ เก้า ซึ่งมันมากกว่า เจ็ด
ใช่ มากกว่า
แสดงว่าเศษเก้าส่วนสิบสี่ เนี่ย มัน
มันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง
ใช่ค่ะ มันมากกว่า ทีนี้ไปดูอีกตัว เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่
ครับ
ครึ่งของ ยี่สิบสี่ คือเท่าไหร่คะ
เอ่อสิบสองครับ
ใช่ค่ะ สิบสอง แต่ตัวเศษคือ สิบเอ็ด
โอ้สิบเอ็ดน้อยกว่าสิบสอง
ถูกต้องค่ะ แสดงว่าเศษ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ มันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง
ครับ เข้าใจแล้ว
ทีนี้พอมองภาพรวม ตัวหนึ่งมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง อีกตัวน้อยกว่า ก็เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่า
ใช่ ว่าเศษเก้าส่วนสิบสี่ ต้องมากกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ แน่นอน
ใช่เลยค่ะ
โห แบบนี้มันเร็วมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาเอ่อทำส่วนให้เท่ากัน ไม่ต้องหาคอรนอเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ เวลาต้องประเมินอะไรเร็วๆ เทียบข้อมูลหรือดูส่วนลดอะไรพวกนี้ ใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในใจเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นเทคนิคการประมาณค่าที่เร็วและมีประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ต้องรู้นิดนึงนะคะว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน อย่างในข้อมูลบางแหล่ง เขาก็พูดถึงวิธีอื่นประกอบด้วย อย่างการทำส่วนให้เท่ากันหรือคูณไขว้
ครับ
ซึ่งอาจจะจำเป็นในกรณีที่เอ่อเศษส่วนทั้งสองตัวเนี่ยมันดันอยู่ข้างเดียวกันของเศษหนึ่งส่วนสอง
อ๋อครับ
แล้วค่ามันก็ใกล้กันมากๆ แบบนี้ใช้เกณฑ์เศษหนึ่งส่วนสองอย่างเดียวอาจจะยังบอกไม่ได้ทันที
เข้าใจครับครับ
แต่โดยรวมแล้วนะคะ การใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์เนี่ยถือเป็นเครื่องมือคิดในใจที่ดีมากสำหรับการเปรียบเทียบเบื้องต้นเลยค่ะ
สรุปได้ว่าแก่นสำคัญที่เราสกัดมาจากข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือการใช้เศษหนึ่งส่วนสองให้เป็นเหมือนกับไม้บรรทัดในใจของเรา เพื่อดูคร่าวๆว่าเศษส่วนนั้นๆ มันอยู่ประมาณไหน มากกว่าหรือน้อยกว่าครึ่ง ซึ่งมันช่วยให้เราเปรียบเทียบได้เร็วขึ้นเยอะเลย
เพื่อให้ได้คำตอบแบบคร่าวๆเร็วๆ โดยไม่ต้องเอ่อไปกดเครื่องคิดเลขหรือคำนวณละเอียดละเอียด จะมีสถานการณ์ไหนอีกบ้างที่เราน่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ